ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณวันนี้ ยามบ่ายๆอากาศร้อนๆก็ทำให้ผุดขึ้นมานึกถึงเรื่อง ชีวิต นะดำเนินไปด้วยทางใครทางมัน อันนี้เป็นเรื่อง จะน้อมถึงสองทางการใช้ชีวิตในกระแสโลกและก็กระแสธรรม ที่เราจะต้องเทียบเคียงแล้วก็ใช้ชีวิตประกบกัน แต่ขณะที่เราใช้ชีวิต ควบคู่กันนี้ เราต้องสังเกตดูเรื่อง หน้าที่นะครับ หน้าที่ที่เรากำลังกระทำนั้นเรา มีการเรียนรู้ ใน หน้าที่การครองเรือน ในสังคมทั่วไปนะครับอันนี้เป็นเรื่อง หน้าที่กระแสโลก และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เราควบคู่กันก็หมายถึงเราเรียนรู้เรื่อง ศีลสมาธิปัญญา ที่เราจะต้องทำการแก้ไขจิตใจที่เป็นทุกข์ ของตัวเรานะครับให้ ข้ามพ้นได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้ผู้พูดเองก็มีโอกาสพิจารณานะครับจากการที่ สิ่งต่างๆได้เข้ามาในชีวิตของเราแล้วก็ถึง ปัจจุบันนี้ ที่เราต้องพิจารณาก็หมายถึงเรา เทียบเคียงการดำเนินชีวิต นะว่าเรานั้นทำการเคลื่อนไหวทางกาย ทำอย่างไรจะให้ ใช้ชีวิตกระแสโลกนั้นพอเพียงนะครับพอสมควร นะครับให้มีความสุขได้แล้วก็พอสมควรที่เรา จะดูแลตัวเองดูแลสังคมรอบข้าง ด้วยความพอดีพอควรนะครับ ก็ดำเนินมาแหละครับสิ่งนี้ควบคู่กันนะครับ เราจะไม่ปฏิเสธสำหรับ พวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ยบางท่านก็ชักชวน ให้ผู้พูดนั้น ไปสู่เป็นนักบวชเดินทางเดียวเลยก็มีนะครับก็มีจำนวนหลายท่านเหมือนกัน และบางท่านก็ให้ใช้วิธีกระแส เดินทางโลก ไปทางเดียวก็มีนะครับ และบางท่านก็จะให้อยู่กลางๆเฉยๆไม่ต้องไปยุ่งข้องแวะ ในกระแสโลกแล้วก็ ในกระแส ขวาสุดก็คือปฏิบัติธรรมเนี่ยก็มีเหมือนกัน นะครับก็มีการพูดจากันหลายๆคนนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ผู้พูดเองก็ได้น้อมตามความเป็นจริงว่า ดูจากผู้หลักผู้ใหญ่เรานะปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ นะครับ ท่านใช้ชีวิตของท่านในวิถีพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับ ตามความประสงค์ของแต่ละบุคคล แต่ผู้พูดเองก็มีความรู้สึกส่วนตัว ก็มองว่าการพัฒนาใจ นั้น ก็ไม่ได้หมายถึงเราจะต้องเอากาย ไปกำกับควบคู่กับการพัฒนาใจทีเดียวนะครับ แต่เราจะใช้ภารกิจทางกายในการใช้ ประกอบหน้าที่ของเราซึ่งเราเดินมาก่อนแล้ว นะครับเราใช้ชีวิตมาก่อนแล้วเราจะหักเหเปลี่ยนแปลง นะทิ้งขว้างไปเนี่ย ผู้พูดส่วนตัวก็มองว่าก็ไม่เหมาะไม่สมควรเหมือนกัน นะแต่ตอนเหตุสมัยก่อนก็ยังไม่มั่นใจว่าถูกหรือผิด แต่ณปัจจุบันเนี่ยตามประสบการณ์ก็จะเห็นว่า ถ้าเราจะแก้ไขใจ นะก็ส่วนแก้ไขใจนะครับ ส่วนที่เราจะใช้ชีวิตในกระแสแบบโลก เราก็ใช้แบบกระแสตามโลกนะครับ นะก็ทำหน้าที่ไปเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นสามี หรือเป็นภรรยาก็ตามเนี่ยเราก็ใช้หน้าที่ของเรา ด้วยความมุ่งมั่นนะครับซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยสำคัญนะครับการใช้ชีวิตในกระแสโลก มีศีลธรรมประกอบควบคู่กันไป สิ่งเหล่านี้ใครจะตักเตือนมันก็ไม่เหมือนเราตักเตือนตัวเราเองนะครับ ถ้าเราตักเตือนตัวเราเองเนี่ยจะผิดพลาดบกพร่องสิ่งหนึ่งสิ่งใดไป เราก็สามารถรู้ถึงรู้ทันด้วยนะครับ และไม่สามารถจะเพียงพล้ำ ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะใช่ไหมครับเพราะนั้นผู้พูดเองก็ได้น้อมนะ แยกแยะเป็นสองทาง นะครับทางโลกก็เป็นทางโลก ทางธรรมก็เป็นทางกระแสธรรมนะครับ กระแสธรรมเนี่ยหมายถึงการเรียนรู้เรื่อง รักษาศีลรักษาแบบไหนนะครับ รักษาศีลเนี่ยจริงๆแล้ว การที่เราสมาทานกันบ่อยๆก็เป็นเรื่อง ย้ำการตรวจสอบการใช้ชีวิตกายวาจาใจ นะครับ เราจะพูดจะทำจะคิดอะไรก็เป็นกุศลหรือไม่ นะครับและสิ่งนี้เราต้องมีการระลึกเพิ่มเติมขึ้น ซึ่งก็หมายถึงเราใช้ชีวิตควบคู่กันไปนะฮะ พอศีลพอสมาธิก็คือความตั้งมั่น ที่เรายังตั้งมั่นอยู่หรือไม่ในการที่จะ รักษาแนวทางนะครับ เสริมไปด้วยการเรียนรู้ตัวเราเอง กายเวทนานะ จิตธรรมต่างๆเหล่านี้ที่เรา แอบสังเกตแอบติดตามควบคู่กับหน้าที่ ที่เราต้องทำไปนะครับ น่าจะเห็นว่าเรา ใช้ชีวิตในกระแสโลก ทุกกิจกรรมเนี่ยเราจะเห็นว่าเราได้ไปทำร่วม กิจกรรมในกระแสโลกนะครับ เราก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกาย ไปสู่การผลิตการกระทำต่างๆในหน้าที่ กระแสโลกทั่วไปนะครับ นะจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่สิ่งที่เราเห็นชัดในเรื่องวาระของเราได้เกี่ยวข้องจากแรงกระทบกัน นะครับ ว่าสิ่งที่มีสังคมเนี่ยมีเรื่องราวกระทบกระทั่งกันด้วยความคิด เราก็จะเห็นว่า เราก็แอบไปสังเกตกำลังใจตัวเอง ว่าเรานั้นเกิดแรงยึดมั่นถือมั่นหรือไม่ ถ้าหากว่าเราเกิดแรงยึดมั่นถือมั่นทางใจ นะครับเราก็จะมีการ เห็นทุกข์ของเรา สิ่งที่เราเห็นทุกข์อย่างนี้ เรียกว่าเรามีสติเห็นความจริงในตัวเอง ใช่ไหมก็ไม่ได้ขัดแย้งกันนะครับในกระแสหน้าที่ ก็ทำหน้าที่ไป แต่เราจะมีการเขาเรียกว่ามีการควบคุมตัวเอง ในเรื่องของการที่จะไม่จับจ้วงยับยั้ง สิ่งที่เป็นหน้าที่นะครับ หน้าที่ก็กระทำไป สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราก็รู้จักสิ่งที่เกิดขึ้น เราก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับฝึกไป ตามกาลเวลานะครับ ก็แน่นอนในเมื่อเรา เรียนรู้เรื่อง ทางโลกควบคู่กับกระแสธรรมเนี่ยเราก็จะเห็นตามเป็นปกติกัน ว่าความเข้าใจ หรือมุมมอง ของเพื่อนพุทธบริษัทสี่เนี่ยก็เกิดความสงสัย ว่าปฏิบัติธรรมได้อย่างไรเห็นทำงานด้วยเห็นทั้งดูแลคู่คน ดูแลสังคมด้วยนะครับ ด้วยความเข้าใจแต่ละบุคคลเนี่ยเขาจะเข้าใจกันเป็น ส่วนใหญ่นะครับว่าการพัฒนาใจจะต้องสงบ เรียบง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในสังคมที่ ปะปนกันในเรื่องกระแสโลก แต่ผู้พูดเองก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งในการที่ เรียนรู้เรื่องแรงกระทบสัมผัสกันเนี่ยเพราะเหตุว่าการที่เรา จะ พบปะเจอคู่คนจะเป็น ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายรักฝ่ายชัง เราก็ดีนะเราก็จะมีการแตะต้อง แล้วก็ได้เช็คกำลังใจตัวเราเองนะครับ ดูเจตนาดูกำลังใจตัวเราเอง ว่าตัวเราเองเนี่ยมีสภาพยึดมั่นหรือไม่นะครับ ถ้าหากว่าใจของเราเนี่ยมีความยึดมั่น เราก็จะเห็นว่า เราปฏิฆะกับผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับเราใช่ไหมฮะ แต่ถ้าหากว่าใจของเรา ไม่ได้ปะปนกันเนี่ยไม่ได้แยกแยะเราก็จะใจเป็นกลางๆ และพร้อมจะรับสิ่งที่เป็นปฏิฆะนั้น เข้าไปถึงจิตถึงใจของเรานะครับว่าเกิดสภาพ เป็นทุกข์ตามสิ่งที่ขัดแย้งหรือไม่นะครับ ก็ได้ดูอยู่นะครับสังเกตดูเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ การวนเวียนการเป็นไป ในกระแสหน้าที่เนี่ย ก็ทำให้เราได้เห็น การเกิดขึ้นหรือการไม่เกิดขึ้นในใจของเรานะครับ เราจะเห็นว่าควบคู่กับหน้าที่ของเราเนี่ย ทุกวาระ นะเช่นจะอยู่มาพูดจากันเรื่อง หนึ่งก็มีคู่คนโทรศัพท์นะครับ เข้ามาบ้างนะมาพบปะบ้างเนี่ยมาพูดจากันบ้าง แล้วก็ตรวจสอบใจของเราทันทีขณะนั้นเลยไม่ต้องไปรอ ว่ารอให้ จบภารกิจก่อนแล้วค่อยเช็คค่อยตรวจเนี่ยนะครับ มันควบคู่กันนะฮะแต่มันคนละอย่างกัน นะครับไม่ได้อย่างเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น ผู้พูดก็เลยมีโอกาส พูดจากันในเรื่อง แรงกระทบทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับ เราจะเห็นกันโดยง่ายนะครับว่า หน้าที่ต่างๆที่เราใช้ชีวิต ในหน้าที่นั้น มันมีสองวาระเสมอนะครับ มีเห็นด้วย มีกลางๆแล้วก็มีไม่เห็นด้วยนะครับ จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกันบ่อยๆแล้วเนี่ย เราก็สามารถนะน้อมสู่จิตใจของเราได้บ่อยขึ้นถี่ขึ้น ก็ทำให้เราเป็นผลให้เรารู้จักสิ่งที่เป็นทุกข์หรือไม่ทางใจ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ คนละส่วนกันนะไม่ใช่ว่าจะต้อง ปะปนกันไปเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยไม่ใช่นะครับ สมมติหน้าที่เนี่ยนะสมมติเราจำเป็นต้องอธิบายหน้าที่ กับคู่คนสังคมเนี่ยว่าทำอย่างไรเป็นอย่างไร นี่แหละครับนั่นคือหน้าที่ต้องบอก ต้องแสดง ต้องเปิดเผย นะครับ แต่ส่วนภายในนั้นไม่ได้เอ็นเอียง หวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะภายในนี่ก็หมายถึงว่า พูดไปตามวาระหน้าที่ไม่ทำร้ายตนและคนอื่นแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ส่วนภายในนั้นก็มีตัวเห็นตัวรู้ ควบคู่กันไปนะครับ นะมันก็แปลกดีเหมือนกัน ทั้งที่เรา เหมือนปกติทำงานตัดต้นหมากรากไม้ นะพูดจากับคนนั้นคนนี้นะฮะ แต่มันเป็นเรื่องอย่างหนึ่งทำให้เราได้ดูว่าการที่เราประพฤติปฏิบัติควบคู่กันเนี่ยหรือเรียนรู้คู่กันเนี่ย ในกระแส ร่างกายที่ ทุกขเวทนาเคลื่อนไหวสู่หยาดเหงื่อแรงงาน นะครับตัดต้นหมากรากไม้เช็ดถูทำความสะอาดต่างๆนานาเหล่านี้ ก็เป็นผลให้ใจของเราเขาเรียกเกิดทุกข์หรือไม่ นะครับเกิดความเศร้าหมองเกิดการคาดหวังใดๆนี่แหละครับ ถ้าหากว่าเรามี การเกิดขึ้นในใจอย่างนั้นก็แสดงว่าใจเป็นร่วมยึดมั่นถือมั่น กับหน้าที่ที่เราจะต้อง กระทำการเคลื่อนไหวทางกายของเรานะครับ ใช่ไหมอย่างวันนี้บ่ายๆเนี่ยจะเห็นว่าอากาศก็ร้อนนะครับ แล้วก็มีการเผาหญ้าท้องนากัน ก็จะเห็นควันเนี่ยโชยเข้ามาในพื้นที่ เหล่านี้เราก็ได้น้อมว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับไป เราจะทำอย่างไรในเมื่อสิ่งที่เข้ามานั้น เราก็ตรวจสอบตัวเราอย่างเดียวนะครับ เราจะไปตีโพยตีพายก็ทำให้ไปขัดแย้ง ในหน้าที่ของการใช้ชีวิตกระแสโลก ใช่ไหมไม่ขัดแย้งกันเราจะไม่ เคยคาดหวังจะหลบจะหนีนะจากที่ที่มันเป็นประจำเนี่ยหลบไปสู่ที่ นะสัพพยะมากกว่า มันก็ดูแล้วไม่ได้หมายถึงเราจะต้องทนไม่ได้นะครับ พอดีได้รับ แต่ที่ได้กินก็ดีเนี่ยเราก็รับ พิจารณาว่าไม่ทำร้ายร่างกายจนเกินไป เราก็ใช้ชีวิตตามธรรมชาติได้นะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่เรากล่าวว่า ทางใครทางมันเนี่ยหมายถึงกระแสโลก ก็เป็นเรื่องของกระแสโลก ใช่ไหม อย่างเราไปรับประทานอาหารกันเนี่ยเราก็เลยทักทายพูดจากัน ว่าเป็นอย่างไรสุขภาพ นะครับ ปรากฏว่าท่านพ่อค้าก็กล่าวว่าเป็นนู่นเป็นนี่ปวดหัวปวดท้องเนี่ยแหละครับ นะขายบ้างไม่ขายบ้าง เพราะเนื่องจากชีวิตคนเนี่ยมีความสุข ในกระแสโลกเนี่ย ไม่เหมือนกันหรอกครับ เนี่ยบางท่านก็ชอบปรุงอาหารบางท่านก็ชอบ ปลูกต้นหมากรากไม้นะครับ บางท่านก็ชอบขับรถบริการมันเป็นเรื่องไม่เหมือนกันแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ การที่เราได้มีร่างกาย แล้วก็ใช้กระแสโลกนะครับ อีกส่วนหนึ่งนั้นเราก็ตั้งอกตั้งใจที่จะพัฒนาใจ ในกระแสธรรมไปด้วยนะครับ สมมติเรากำลัง จะปิดร้านสมมติว่านะครับ แล้วมีผู้คนเนี่ยจะเข้ามาถามไถ่เราเนี่ยเราหงุดหงิดหรือไม่ใช่ไหมนี่คือการ เรียนรู้ตัวเรานะครับว่าเราเนี่ยเป็นทุกข์หรือเปล่านะครับ ถ้าเราเรียนรู้ว่าเราไม่ปฏิฆะเราก็บอกกล่าวพูดจาการว่าสิ่งนั้น สิ่งนี้มีเหตุนู้นเหตุนี้ แล้วเราก็เห็นว่าใจเราปฏิฆะหรือไม่ในการที่เราจะหยุดจะพักแล้วเนี่ยมีผู้คนมาถามไถ่เนี่ย มาต้องการรับบริการ มาต้องการให้บริการต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิถีใครวิถีมันนะครับทางใครทางมัน หน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับในกระแสโลก ถ้าเราเป็นภิกษุเนี่ย ก็ทำภารกิจหน้าที่ทางกายนะ ใช้แบบกระแสโลกเหมือนกันนะครับกิจของภิกษุนั้น ก็ต้องบิณฑบาต ฝึกสติ มีการรู้สภาพข้อวัดต่างๆ ติดตามตัวเองนะจะขบจะฉันจะเคลื่อนไหวสู่กิริยาบถต่างๆนั่นคือหน้าที่ในกระแสโลกนะครับจะต้องดำเนินไป มีกิจจะต้องออกเดินบิณฑบาตยามเช้าและนี่กิจที่ต้องทำใน ภิกษุนะครับ ภิกษุภิกษุณีเนี่ยมีหน้าที่ในการออกบิณฑบาต โปรดสัตว์นะต้องมีหน้าที่ นะครับส่วนฆราวาสเนี่ย อุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกัน ก็จะต้องมีหน้าที่นะครับ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอบรมลูกอบรมหลานต่างๆในการ มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตเนี่ยก็ต้องอบรม นะครับและพร้อมกับตัวเองก็จะต้องกระทำไปด้วยนะครับ เพราะจะเห็นว่าการที่จะเข้าถึงการดับทุกข์ทางใจ แบ่งไปได้ถึง4พุทธบริษัท4ด้วยกันเนี่ยนะครับ ใช่ไหม เราจะเห็นว่ามีโอกาสได้พัฒนาเข้าถึงได้นะฮะ แต่ทุกอย่างเราจะไม่ บีบคั้นเบี่ยงเบนนะครับเพราะตามประสบการณ์เนี่ยการบีบคั้นหรือเบี่ยงเบนนั้น ก็ไม่ใช่บอกว่าจะเป็นเรื่องราวที่เรา ถูกต้องที่สุดเสมอนะครับ แต่เป็นการประคับประคองเพื่อจะให้การดำเนินชีวิตนั้น เต็มไปด้วยมีปัญญาแจ้งการดับทุกข์ นะ นั้นสิ่งที่เราปรารถนากันทั่วไป ในพุทธบริษัทสี่เนี่ยก็ปรารถนามรรคสี่นะครับ ผลสี่นิพพานหนึ่ง นะอันนี้ทางใจ ทีนี้ทางกายเนี่ยก็ต้องประกอบไปด้วยการเจริญกุศลกันนะครับ คือทำหน้าที่การงานก็ต้องสุจริต อันนี้คือฐานแรกๆในการใช้ชีวิตทางโลก เมื่อสุจริตแล้วเนี่ยนะ เราก็สร้างจินตนาการในการเคลื่อนไหวด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใส มีเมตตามีการกระทำคุณงามความดี นะครับนี่คือหน้าที่นะเราต้องทำแล้วก็ฝึกไว้ น้อมระลึกไว้นะครับ ใช่ไหม เห็นว่าสิ่งที่เราตั้งอกตั้งใจเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของการสั่งสมคุณงามความดีนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคุยกับน้องๆเนี่ยนะฮะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย ดูแลกิจกรรม ก็ได้มีโอกาส ใช้อารมณ์กระแทกกระทั้นกันกับลูกน้อง ก็ทำให้เกิดการประกาศ หยุดยั้งหรือชะลอไว้ก่อนเนี่ย ไม่ได้มีการพิจารณา ในสภาพโลกและสภาพธรรม ก็ทำให้เกิดการเสียหายกันนะครับอย่างนี้ทำให้เกิดการเสียหายบกพร่องในเรื่อง การที่จะหมุนเวียนการที่จะมีการสงเคราะห์ ในกระแสโลกให้เดินต่อไปนะครับ เมื่อเรามีใช้อารมณ์โทสะที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เกิดความผิดพลาดนะครับทำให้ สิ่งเหล่านี้ต้องชะงักไป เมื่อเกิดความชะงักไปนี่แหละครับก็เป็นผลอย่างยิ่ง ในการที่จะต่อให้เกิดการคล่องตัวใหม่เนี่ย ก็สูญเสียไปนะครับ จังหวะจากโคนของวงเวียน หรือวงเวียนต่างๆในวงจรเนี่ยก็มีการเวลานะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่า มีตลอดเวลาเรื่องจังหวะที่มันจะ ให้มีให้เกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยไม่ได้ เปิดตลอดเวลามันมีเวลาเปิดและเวลาหมดเวลานะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยที่เราได้ดูเนี่ยบางครั้ง บุคคลที่เจริญกุศลเนี่ยจะมอบหมายสิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือถ่ายทอดสู่บุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ นะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งอกตั้งใจหรือเตรียมการนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยถ้าเราเป็นพุทธบริษัทสีเนี่ยเราต้องระลึกระวังเสมอว่า ถ้าเรานั้นนะ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีในศีลธรรมในการตอบแทนคุณ ในการเกื้อกูลอุดหนุนดูแลเนี่ยแหละครับ นะมันต้องแยกแยะนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีการ ทำหน้าที่ไปแล้ว นะครับเราจะสร้างบารมีคู่กัน นะครับ แต่คนละทางกันเท่านั้นเอง เราจะเห็นว่าเราอาศัยส่วนที่เป็นหน้าที่ทางกายของเรา นะเข้าไปสู่การสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี นะครับและเพื่อจะให้เข้าถึงจิตถึงใจของตัวเราเองนะครับ เมื่อเข้าถึงใจตัวเราเองเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่า กระแสธรรมนะครับเราจะมีการพัฒนาธรรม นะสั่งสมไปเข้าไปถึงจิตถึงใจ นะแล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินเราจะถ่ายถอนได้เนี่ยต้องมีแรงกระทบกระทั่งกันนะครับ นะเสพทางลิ้นทางตาทางหูเนี่ยนะครับทางกายสัมผัส และเข้าถึงการปรุงแต่งทางความนึกคิดเนี่ยนะครับ นะสิ่งเหล่านี้แหละครับต้องมีการ เข้าถึงพยายามจะต้องเข้าให้ถึงโดยการน้อมระลึกเข้าไป นะครับ น้อมระลึกเข้าไปเนี่ยเรียกสติปัฏฐานหรือฝึกสติให้เกิดขึ้น นะครับโดยการรู้จักสิ่งที่เป็นไป นะครับ นะเราจะเห็นว่า ในโลกที่เป็นไปเนี่ยหมอกควันอากาศร้อน ผู้คนเป็นทุกข์กายเบาๆนะครับ อาการที่บีบคั้นทางกายเนี่ยทุกข์เบาๆนะไม่ได้ทุกข์ใหญ่ใช่ไหมฮะ แต่เป็นโอกาสที่เหมาะสมในการที่เราจะเรียน การออกจากทุกข์กันเพราะว่าเกิดปฏิฆะเบาๆเนี่ยสังเกตยากใช่ไหมฮะ แต่เราจะเห็นว่า เรามีความนึกคิดปรุงแต่งทุรนทุรายหรือไม่ ให้ดูส่วนที่เป็นความคิดก็ดีส่วนที่เกิดในใจก็ดีนะครับ ถ้าหากว่าเรามีการทุรนทุรายเนี่ยเบื่อหน่ายเกิดความรู้สึก หงุดหงิดรำคาญเนี่ยแสดงว่า เราเป็นทุกข์เกิดขึ้นในใจเสียแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นก็ตาม นั่นหมายถึงเราอาศัยความคุ้นเคยความสังเกตสังกาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เรามีการเรียนรู้สั่งสมไปได้ นะ แต่เราสั่งสมได้เนี่ยท่านลองคิดดูว่า มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ตามประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับ นั้นเราจะเห็นว่า อะไรก็ตามถ้าเราสามารถเข้าใจ ธรรมชาติของการดำเนินชีวิต ทั้งพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับ จะเป็นภิกษุก็ดีภิกษุณีก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีนะครับ แม้การทำหน้าที่เนี่ยก็เป็นหน้าที่ นะ ไม่ใช่เราหยุดหน้าที่ทางกายเนี่ยแล้วเราบอกว่าเรา อาจจะพัก ใช่ไหม ก็สมควรแก่เวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ